อืมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศิรินทร์บุญโสธรสถิตค่ะ ครูตั้งแต่เริ่มเปิดโรงเรียนสาธิต สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอนวิชาสังคมนะคะ แต่ว่า ตอนช่วงแรกก็จะมีอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องสอนอย่างอื่นด้วย สอนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย แต่ว่าหลักๆก็เป็นวิชาสังคม แล้วก็จะเน้นเชิงประวัติศาสตร์ กับพุทธศาสนา ตอนเริ่ม มีอาจารย์ก็น้อยค่ะ เพราะว่าเรายังใช้อาจารย์ที่คณะศึกษาศาสตร์ที่คณะอักษร หลายท่านอยู่ที่มาช่วยเรา แล้วก็พวกรุ่นแรกๆนี่จะว่าไปก็โชคดีหมายถึงว่าได้อาจารย์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่แบบเก่งๆมีชื่อเสียงระดับประเทศเลยเป็นคนสอน เกี่ยวกับลูกศิษย์ล่ะคะก็เรื่องในการทำกิจกรรม ต่างๆ กิจกรรมเด่นๆที่ที่ขณะที่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เริ่มทำงานจนเกษียณเนี่ย อันนึงก็คือไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับโรงเรียนนะ แต่หมายถึงว่าเราคิดขึ้นมาเองตอนนั้นรุ่นสิบเอ็ดให้เราควรจะรู้จักบ้านเขาให้เยอะกว่านี้ ก็จะเป็นไปเยี่ยมบ้านนักเรียนถึงบ้านทุกคนก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จำได้แม่นยำหน่อยว่าเออบ้านเขาเป็นยังไงยังไงยังไง เราอยากปรับทัศนคติกับผู้ปกครองด้วยว่าครูไปถึงบ้านไม่ได้ครูไปฟ้อง เรามาคุยกัน แต่ส่วนใหญ่จะตกใจว่าลูกไปทำอะไรเหรออะไรเงี้ยไม่ใช่ ถ้าลูกมีอะไรโอเคเราก็จะชมอะไรเงี้ย เรื่องที่ประทับใจในรุ่นนี้มีอยู่คนหนึ่งตอนขณะนี้เป็นคุณหมอ คุณหมอสมานเนี่ยสมานภูตระกูล ลูกสาวเขาก็เป็นรุ่นที่ประมาณสามสิบอะไรเนี่ยค่ะ เขาก็มาชวนว่าไปรับเพื่อนหน่อยเพื่อนชื่อประสาน เราก็แปลกใจว่าทำไมต้องไปรับ มารู้ทีหลังก็คือว่า ประสานตาบอดข้างหนึ่ง แต่เราไม่รู้ไม่รู้ข้อมูลเขาเลย ก็ไปรับทุกเช้า นี่เป็นเหตุแปลกๆอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไปรับทุกเช้าบางทีบางเช้าเพื่อนเขาก็ไปด้วย บางเช้าเราก็ไปเอง บางทีไปถึงบ้านประสานก็หนี ที่บ้านเขาก็จะบอกว่าถ้าไม่อย่างนั้นก็เอ่อออกมาที่บ้านเป็นโรงสี งั้นมาทำงานที่บ้าน เจอเขาจริงๆที่บ้านเอาจริงเขาสักรอบหนึ่งยอมมาโรงเรียน เพราะว่างานจริงๆมันหนัก อีกเรื่องหนึ่งก็คือโครงการคุณธรรม ซึ่งอันนี้ไม่ได้ตอนแรกที่สมัครทำโครงงานนี้เป็นครั้งแรกเลยโครงงานคุณธรรมขณะนี้ยังมีอยู่ เอ่อท่านที่เป็นประธานคือเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์ก็ส่งคงจะกระจายไปทั่วนะคะก็เราก็สมัครไปด้วย ก็คิดว่าเดี๋ยวทำสักสองสามเดือนก็คงเสร็จ ปรากฏว่าหนึ่งปีเต็ม แล้วก็มีการไปออกบูธที่นู่นที่นี่เราเริ่มต้นจากนักเรียนเป็นคนคิดเอง แล้วท่านก็บอกเออลงเอ้ยโครงการมันควรจะมาจากความคิดของนักเรียนเองว่าโรงเรียนมีปัญหาอะไรทำอันเนี้ยเพื่อแก้ปัญหาอะไร เราก็ทำโรงเรียน น่าจะเกือบเป็นร้อยโรงเรียนนะที่ทั้งประเทศเลยค่ะ แล้วก็เออท่านเจ้าคุณนั้นเก่งมากคือจำจำโรงเรียนได้จำนักเรียนได้ คือถ้าโทรมาคุยโทรมาเช็คอะไรเนี้ย ไม่ผิดคน อืมก็แปลกใจนะว่าเออท่านจำเด็กๆได้แม่นยำก็ยังได้ไปออกงานที่น่าจะศูนย์สิริกิติ์นะตอนนั้น ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำระยะยาว แล้วก็เด็กๆก็ให้ความร่วมมือ ท่านมาตรวจที่โรงเรียนแล้วก็ เป็นวิธีประเมินที่ใช่เลยคือ ไม่ได้เตรียมไว้ล่วงหน้าเจอใครท่านถามเลย เมื่อถามเลยมันก็คือข้อมูลข้อเท็จจริง ไม่ได้ไม่ใช่ถามคนที่เราเตรียมไว้ให้ นะก็ ท่านก็ไม่ได้อยากจะจัดลำดับแต่ว่าคือกลุ่มกรรมการบอกว่าให้จัดลำดับ เรายังได้ลำดับที่แปดจากเกือบร้อยโรงเรียน อีกเรื่องหนึ่งที่ส่วนตัวชอบก็คือพานักเรียนไปป่าทำบ่อยมากอันนี้แต่ว่าค่ะอันนี้เราอยู่ตรงนี้เราใกล้เมืองกาญก็จะไปเมืองกาญศูนย์ศึกษาธรรมชาติเขาน้ำพุเขาน้ำพุอยู่กับ ศูนย์อันนี้ของอุทยานป่าสลักพระ ก็จะไปที่นั่นบ่อย ทีแรกไม่รู้ไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้จักกิจกรรมนี้เหมือนกันแต่ว่ารู้เพราะว่ามีนักศึกษามาฝึกสอนประนุษมาขอทำกิจกรรมนี้ก็ไปกับประนุษ เอ้า เฮ้ยใช่มันใช่มากเลยหลังจากนั้นพอประนุษเขาพอเขาเรียนจบอะไรออกไปเราก็ เอ่อทำกิจกรรมนี้แล้วก็เพราะทางที่ศูนย์เขาน้ำพุเขาจะมีวิทยากรอยู่แล้วลุงป้าอะไรทั้งหลายที่เป็นคนบุคลากรเขาอะคือพร้อมทุกวันนี้ รู้สึกดูเหมือนอาจารย์บุญเพชรยังพาเด็กๆไปอยู่แต่ว่าอันนี้ในเชิงวิชาลูกเสือ อันนี้ไปบ่อยมากจนกระทั่งมีเด็กทำโครงงานเพื่อที่จะจบเนี่ยทำเรื่องเขาน้ำพุเนี่ยทำเรื่องช้าง นี่เขาน้ำพุสถานที่โปรด เราก็โปรดทั้งนั้นเลยนะ แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นอาคารไม้ค่ะของโรงเรียนเกษตรเขาโรงเรียนช่างไม้เขานั่นแหละ เป็น สองหลังเรือนไม้เดี๋ยวมีรูป ให้ดูเรือนไม้สองหลัง แต่ว่าเด็กสองหลังยาวๆแต่เด็กก็แบ่งได้สามห้อง ตอนอาจารย์ฟ้งมามารีคนหน้า ห้องศิลปะยังอยู่ข้างหน้า อะไรเงี้ยก็แบ่งห้องกันแบ่งโซนกันตรงโน้นตรงนี้ตรงนี้ก็เคยเป็นเรือนไม้อย่างนี้เหมือนกัน คล้ายๆคล้ายๆตรงมุมนั้นนะคะเพราะว่าแต่ว่าถ้าปีแรกเลยไม่ได้อยู่ที่นี่ อยู่นู่นตรงตึกห้าสิบปีก็ตรงอยู่ตรงนั้นสักปีสองปีแล้วก็มาที่นี่ ตรงนี้ก็เป็นอาคารหลังแรก เมื่อกี้เพิ่งบอกอาจารย์ปอตรงนี้แต่ก่อนไม่ได้ฉาบปูนนะคะ เสร็จแล้วนะเรียบร้อยเท่มากปูนเปลือยค่ะ เห็นก้อนอิฐเป็นก้อนอิฐเลยมันมันจะมันจะแปลกไปอีกแบบหนึ่งเพราะหลายคนก็จะทักว่าโรงเรียนยังสร้างไม่เสร็จหรอ <laughs> อืมหลังจากทำงานมายาวนานแล้วเนี่ยเวลาเราสอนมันไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนสอนนะอย่างเดียวนะมันคือการเรียนรู้ด้วยกัน หลายๆเรื่อง เขาสอนเรานะไม่ใช่เราสอนเขาบางเรื่องเราอาจจะไม่เคยสังเกตพอเราเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอ๋อ มีอย่างนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอบคอบมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็เป็นความรู้ให้กับเรา ว่าไม่ว่าเด็กเขาจะมีพฤติกรรมอะไรยังไงก็แล้วแต่ทั้งทั้งบวกทั้งลบแหละ นะคะมันก็จะสอนให้ความรู้กับเรา ช่วงแรกๆเราอาจจะประสบการณ์เราน้อยเวลาโฮมรูมหรืออะไรบางส่วนก็อาจจะยังทื่อๆอะไรอยู่เออแต่พอเราเข้าใจเขามากขึ้น บางเรื่องมันไม่จำเป็นเออโรงเรียนสาธิตอยู่ตั้งแต่ปีแรกเพราะว่าเป็นนักศึกษาที่จบคณะศึกษาศาสตร์รุ่นแรก ตอนนั้นเขามีนโยบายว่าเขาจะเอาไว้รุ่นละคน คนต่อไปถัดจากครูก็คืออาจารย์สนชัด ถัดจากอาจารย์สนชัดก็คือบุญมา ฉะนั้นสนชัดรุ่นสองบุญมารุ่นสาม หลังจากนั้นมันพอคนเยอะขึ้นแต่ปีแรกที่เปิด เออขอเล่าถึงจุดเด่นของโรงเรียนหน่อย ตอนนั้นผอแต่แต่เขาไม่ได้เรียกผอนะเขาเรียกประธานคณะกรรมการเลยเพราะว่าโรงเรียนมันยังไม่เสร็จเรียบร้อยเป็นทางการ อาจารย์เมธีปิลันธนานนท์เพิ่งจะได้ รับข่าวเมื่อไม่กี่วันเนี้ย หลังจากที่พยายามติดตามมานานแล้วเพิ่งทราบมาเป็นทางการชัดเจนแล้วว่าอาจารย์เสียแล้ว ซึ่งความคิดหลายอย่างจะจะบอกว่าอาจารย์เมธีคนเดียวก็ไม่ได้นะมือตั้งแต่คณบดีอาจารย์มาลีอธิแพทย์ อีกหลายท่านคือแนวคิดเป็นลักษณะนี้ เอ่อโรงเรียนสาธิตตั้งแต่แรกเนี่ย มีมีความ มีจุดเด่นที่ให้ ให้โอกาสนักเรียนสูงมากยกตัวอย่างเอ่อปีแรกเลยเรารับป ห้า กับมศหนึ่ง ห้องละสามสิบคน มีอย่างละสองห้องเพราะฉะนั้นรุ่นแรกมันก็จะมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคน ก็เป็นอย่างนี้อยู่สัก สองสาม รุ่นแล้วก็ระบบไอ้ตรงนี้ของของกระทรวงศึกษาก็เปลี่ยนพอป ห้าป หก ป เจ็ด มศหนึ่ง สอง สามแล้วก็มศสี่ ห้าก็จบมปลายเอ่ออย่างเวลาเข้าแถว อันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเวลาเข้าแถว ครูไม่ต้องพูดเยอะค่ะคนที่ให้คนที่มีโอกาสพูดคือนักเรียนและคือนักเรียนทุกคนไม่ได้แปลว่าคนพูดเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ทุกคนทุกคนได้มีโอกาสพูดหน้าแถวทานข้าวด้วยกันลงอาหารเนี่ย วันนี้เมื่อช่วงเวลานี้เองที่กลับไปนั่งอ่านเอกสารหม่อมหลวงปิ่น นั่นคือแนวความคิดของหม่อมหลวงปิ่นอันนี้น่าจะมาจากของตะวันตก การทานอาหารด้วยกัน หม่อมหลวงปิ่นบอกว่านี่เป็น social value นักเรียนรู้จักกันดีมากขึ้นครูกับนักเรียนรู้จักกันดีมากขึ้นมีประโยคนึงเขาบอกว่าดีไม่ดีสำคัญกว่าการเรียนอีก คือเรามองข้ามจริงๆแล้วเรื่อง มันไม่ใช่แค่กินข้าว มันมีอะไรเยอะที่แฝงอยู่ในนั้น เอ่อที่จำได้เด่นๆในยุคก่อนมันยังไม่มีอาหารอะไรอย่างนี้ขายนะสิบโมง มี หม้อเบ้อเร่อเลยตักนมแจกหน้าห้อง ช่วงพักสิบโมง ตอนที่อยู่อาคารนู้นนะจำได้ว่าอยู่ตรงนั้นเป็นอย่างนี้แต่ก่อนนั้นศูนย์เกษตรศูนย์โคนมมันอยู่ตรงข้ามประตูนู้นเองอืมอยู่หน้าใกล้ๆมหาลัย มีวิชาการศึกษารายบุคคลมันคือ ไอ เอส ปัจจุบันของกระทรวง แต่เราไปในยุคเราเรียกว่าทันสมัยมากเลยคิดอันนี้มาตั้งแต่ตอนนู้นละห้าสิบปีที่แล้ว แล้วเราเรียกว่าการศึกษารายบุคคล ใครจะทำเรื่องอะไรก็ได้นะใครสนใจเรื่องอะไรได้เลยแล้วก็ก็จะมาดูเรื่องว่าเป็นแนวไหน ให้ครูคนไหนเป็นที่ปรึกษาและครูจำได้ว่า มีเรื่องที่ มีคนสวน เป็นที่ปรึกษาด้วย เขาต้องเก่งกว่าเราแน่นอนเพราะเขาอยู่เขาทำกับสิ่งเหล่านี้ประสบการณ์เขาเยอะกว่าเราแน่นอน นะอันนี้คือคิดว่าเป็นเรื่องเปิดกว้างคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีงานที่องค์พระ ทุกคนไปช่วยงานที่องค์พระ ตอนนั้นสมัยนั้นงานองค์พระทุกโรงเรียนได้ไปออกงานนะคะแล้วก็ไปนำเสนอตรงนี้แล้วที่ยังจำได้อยู่คือไปเห่เรือในคลองเจดีย์บูชา ได้รับโรงเรียนนี้ได้รับเกียรติเห่เรือที่ในคลองเจดีย์ที่คลองเจดีย์บูชาทำขนมก็ยังจำได้ว่าน่าจะเป็นทับทิมกรอบนะเพราะว่าจำได้ว่ามันต้องปอกแห้วต้องทำอะไรเงี้ยก็ก็ทุกคนก็ช่วยกันทำเด็กๆก็ช่วยกันทำแล้วพออยู่ยาวนี่มันไม่ใช่แค่ ลูกศิษย์ตรงนั้นนะตั้งแต่ทีนี้รุ่นเก่าๆกลายเป็นรุ่นพ่อเขาอันนี้ลูก
เป็นครอบครัวจริงๆ
<laughs> เรียนรู้ทุกอย่างหาประสบการณ์ในชีวิต เพราะสำหรับครูนะบางทีไม่ซีเรียสเด็กๆทำอะไรแปลก เฮ้ยถ้าเราเป็นวัยเขาเราอาจจะทำอะไรแปลกอย่างนี้แหละ เพื่อเขาเรียนรู้บางทีถ้าเขาไม่เจอกับตัวเองมันมันก็ไม่รู้หรอกว่าหนีเรียนแล้วมันเป็นยังไง <laughs> เราก็ไม่เคยหนีเรียนหรอกนะแต่ว่า เฮ้ยไอ้ไอ้อะไรอย่างเงี้ยแบบ มันใช่อ่ะจะลองเล่นกีฬาจะลองทำอะไรจะลองลองอะไรที่เราไม่ชอบก็ได้แบบลองดู แต่ว่าทัศนะตรงนี้ตรงนี้เป็นข้อพิเศษอย่างหนึ่งว่า เออ ทำยังไงจะคุยกันได้ครูกับนักเรียนให้ให้ให้รู้สึกวางใจกันได้เอาไม่ต่อให้เธอเรียนวิทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไร แต่บางเรื่องมันคือชีวิตอะแบบก็เออมันก็รู้จักอะไรต่างๆนานาได้ แล้วก็อยากจะให้ทำความเข้าใจอย่างวันนั้นคุยกับ อาจารย์อะไรนะบอสสอนเลข เราบอกว่าใช่เลยเธอพูดไหมอะกับเด็กๆเขาชอบมาอยู่ในวงทำขนม ในทุกวิชาในทุกอาชีพมีทุกวิชาอยู่ในนั้น ทำขนมไม่ได้ว่าไม่เกี่ยวกับเลขในขนมก็ต้องคิดเลขมาเลขเอาไปประยุกต์ใส่อะไรในชีวิตเราเกี่ยวข้องกับทุกวิชา ขนมต้องทำให้สวยใช่ไหมเออคงไม่มีใครอยากกินขนมไม่สวยทุกอย่าง เสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เออช่วงหลังๆก็อาจจะมีเรื่องหนึ่งที่สำหรับครูนะ ที่ที่ให้ไปทำแล้วเด็กก็เฮ้ย บ้านเราเป็นงี้เหรอให้เขาไปคุยพอดีมามาแตะเรื่องชาติพันธุ์เยอะก็ลงพื้นที่กับรุ่นพี่ที่เป็นอาจารย์คณะโบราณเราก็เลยอ๋อมันมีชุมชนมอญชุมชนลาวคลั่งชุมชนนู่นนี่เยอะแยะเต็มไปหมด ให้การบ้านเด็กๆไปคุยที่บ้าน เอ้าเพิ่งรู้บ้านเราเป็นมอญเหรอแล้วนี้เราก็ได้ความรู้มาด้วยเวลาอ่านการบ้านเขาบ้านอยู่ตรงไหนบอกมาด้วยนะ อ๋อย่านแถววัดไผ่ล้อมแถวนั้นมอญเยอะ ไอ้ซีกแถววัดพะเนียงแตกนี่ลาวเป็นส่วนใหญ่ อืม มันมันไม่มีอะไรแท้ๆมันผสมผสานไม่เพราะฉะนั้นไม่ว่าอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่แหละเอ้ยอันนี้การทอผ้านู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็มีอะไรที่เรายังจะต้องเรียนรู้อีกเยอะทำไม่มีวันหมดหรอกไอ้เรื่องท้องถิ่นเนี่ยก็เชิญชวนทุกคนคิดว่าเขาอยากมาอยู่แล้วเนี่ยนะคะแบบไม่ได้เจอกันหลายปีแล้วอยากให้ติดป้ายชื่อจังเลยคนมา <laughs> เกรงใจเวลาถามชื่อบ่อยๆ <laughs> บางทีเราก็ลืม อันนี้ก็คิดว่าเขาสนใจที่อยากจะมางาน เพราะหลายคนก็เคยถามก่อนหน้านี้ว่าเมื่อไหร่จะจัดงานคืนสู่เหย้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าจะได้มาพบเจอกัน อาจจะได้ติดต่ออะไรกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาดู น้องๆโรงเรียนเยอะแยะหลายอย่าง อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม
ครับ